โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน
อือฮึ
ก็คือข้อมูลก่อนแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านก่อนที่ตั้งมหาลัยตรงเนี้ยครับ
ยาวๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ พอตั้งมหาลัยมาปุ๊บนี้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
แต่ก่อนพื้นที่ป่ามหาลัยขอนแก่นเนี่ยจะเป็นที่หากินของชาวบ้านโนนม่วง
อืม
ครับแต่ก่อนมันจะเป็นป่าทึบเลยนะ ตรงสระพลาสติกทุกวันเนี่ยแต่ก่อนเราจะเข้าไม่ได้เลย มันจะน่ากลัวที่สุดเลยมันจะน้ำมันจะไปกองอยู่นั่น ก่อนที่จะมีการก่อตั้งมหาลัยขอนแก่นเนี่ย ผู้ที่จะมาดำเนินการก่อตั้ง เขาจะมาขอ ชาวบ้านโนนม่วงนี่แหละขออนุญาตการก่อตั้งว่าถ้าเขาก่อตั้งแล้วผลกระทบต่อชุมชนนี้จะมีไหม
อืม
ชาวบ้านตั้งแต่บรรพบุรุษก็เลยคิดมองการไกลแล้วว่า ถ้ามีมหาลัยเนี่ยเกิดขึ้นรอบหมู่บ้านโนนม่วงเนี่ยอย่างน้อยลูกหลานที่เกิดมาทีหลังต้องมีงานทำ บรรพบุรุษถึงอนุญาตให้มีการสร้างมหาลัยขอนแก่นขึ้นประมาณปี 2507 ป่ะ ใช่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเขาก็บอกมาเรื่อยๆว่า มหาลัยขอนแก่นเนี่ยต้องไม่ทิ้งชาวบ้านโนนม่วง เพราะว่าเขายอมสละที่หากินของเขาเนี่ย ให้ทำลายป่าไม้เพื่อก่อสร้าง มหาลัยขอนแก่นเนี่ยมันก็เลยเป็นความผูกพันกันมาระหว่างชุมชนโนนม่วงเนี่ยกับมหาลัยขอนแก่น อย่างน้อยๆลูกบ้านจะต้องได้ทำงานที่มหาลัยขอนแก่นอย่างเงี้ย คืออันนี้คือความคิดของผู้สูงอายุตั้งแต่ก่อน แต่มันก็เป็นความจริงแหละมันจะเป็นสถานที่สร้างคนสร้างงานด้วยให้กับชุมชน การเปลี่ยนแปลง ช่วงก่อนมันก็ลูกหลานก็ยังไม่ได้ศึกษาที่นี่มากหรอกเพราะว่าทุนที่เราจะไปทำการศึกษามันไม่ค่อยมี พอหลังๆมายุคปัจจุบัน ก็โอเคอ่ะ ก็ถือว่าลูกหลานที่ได้ศึกษาในมขเนี่ยก็เยอะ พอประสบผลสำเร็จที่บรรพบุรุษเนี่ยได้สามารถ สร้างตัวนี้ให้กับชุมชนด้วยแล้วก็ แรงงานอย่างเงี้ยที่จะไปทำงานเป็นข้าราชการบ้างลูกจ้างบ้างในมหาลัยก็ถือว่าสมควรแต่ณปัจจุบันน่ะพอการเจริญมันมามากๆอย่างเงี้ย การพัฒนามันไม่ถึงไงความเจริญมันไปก่อนงบประมาณที่จะมาสร้าง ระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ไม่เพียงพอก็เลยเกิดปัญหา 1ชุมชนแออัด 2ผู้อาศัยเนี่ยจะเป็นคนต่างถิ่นมาอยู่โดยไม่รู้จักกัน ทำให้คนดั้งเดิมเราเนี่ยขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมเนี่ยเริ่มจะคือกลืนไปบ้าง แต่ก็ยังเหลือชุมชนเดิมที่ยังคงไว้อยู่ แล้วก็ที่ดินเนี่ยก็แพงสูงลิ่วเลยเดี๋ยวนี้ อย่างข้างบ้านพ่อขายไปเมื่อวานเนี่ย10 ล้านแค่100 ตารางวานี่
ชาวบ้านโนนม่วงโดยดั้งเดิมเนี่ยก็คือพอมีนายทุนเข้ามาว่านซื้อแล้วมีการได้ย้ายออกไปบ้างเยอะบ้างไหมครับ
โซนข้างบนนี้ไปเกือบหมดแล้ว <laughs> ขยับออกไปอยู่ข้างนอกไงไปซื้อแล้วเขาขายได้เยอะๆก็ไปซื้อที่แต่ว่ามันก็ต้องได้ไปไกลอยู่ดีใช่ไหมล่ะก็ต้องได้ย้าย ถิ่นฐาน
อยากรู้ว่าแบบประเพณีเก่าๆเนี่ยมีอะไรบ้างที่ยังทำมาถึงจนปัจจุบันนี้ครับ
ประเพณีทางอีสานเราเนี่ยพ่อยังคิดว่าหมู่บ้านเรายังคงเหลือทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบุญ เดือนสองบุญเดือนยี่เดือนสามบุญข้าวจี่เดือนสี่บุญพเวท เดือนห้างานประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวเดือนหกบุญบั้งไฟเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าของเราครบอยู่ ใช่ชุมชนเรายังครบ เพราะว่าชุมชนดั้งเดิมเรามันก็ยังเหลือเยอะอยู่ แล้วก็พวกพ่อก็พยายามจะทำไว้ให้มันครบทุกอย่าง โครงสร้างพื้นฐาน พวกร่องระบายน้ำเสียอย่างเงี้ย หนักที่สุดของเราเดี๋ยวนี้คือปัญหาที่จะเกิดคือเรื่องมลพิษ เวลาฝนตกน้ำเสียมันมาเต็มๆอย่างเงี้ย มันจะแก้ยาก เพราะว่าเขาไม่มีการทำผังเมืองไว้แต่ก่อนไงผังหมู่บ้านผังอะไรอย่างเงี้ยสถานที่รองรับน้ำเสียมันก็ไม่มีเดี๋ยวนี้คือปล่อยไปตามธรรมชาติที่สูงลงที่ต่ำ ปัญหาของเราเนี่ยความเจริญเร็วเกินไปมันก็ไม่ดี มันเร็วเกินเร็วจริงๆ4-5 ปีที่พ่อเข้ามาอยู่เข้ามาเล่นการเมืองเนี่ยโอ้ พวดทีเดียวเนี่ย บางคนเพื่อนไป3-4 ปีกลับมายังจำบ้านตัวเองไม่ได้ แต่ก่อนพวกพ่อเคยเดินขึ้นไปขึ้นรถมหาลัยไปเรียนหนังสือชั้นม.ต้น แต่ก่อนเป็นป่าเป็นถนนลึกแถวพิมานคอนโดนี่ลึกชนิดที่เดินกลางวันคนเดียวไม่กล้าเดิน ถนนเส้นนี้ ลึกเท่ากับปลายต้นไม้เลย หน้าพิมานคอนโดมันจะลึกมากป่าหมามุ้ยหน้าแล้งอย่างนี้เดินนี่โอ้ยคันเลยกว่าจะถึงบ้าน ทางนี่ผู้หญิงจะไม่กล้าเดิน แม้แต่กลางวันต้องรอผู้ชายเวลาเลิกเรียนบ่าย4 โมง 5 โมงเย็น <laughs> ตอนเช้า6 โมงก็เดินไปขึ้นรถแถวมก.
Keep giving me hope for a better day. Keep giving me love to find a way through this heaviness I feel. I just need someone to say everything's okay.
ก็มีส่วนดีส่วนเสียเหมือนกัน
ยังไงบ้างอะคะ
จะเอาส่วนไหนก่อนส่
เอา
ส่วน
วนดี
ส่วนดีก่อน
ส่วนดีหนึ่ง มันก็ทำให้ชุมชนเราเจริญด้วย อีกอย่างหนึ่ง การศึกษาของเราก็ใกล้ตัวเข้า อีกอย่างหนึ่ง ทางมหาวิทยาลัยก็บางทีก็ ให้ความสะดวกเรามั่งเป็นบางอย่างที่ต่างคนต่างช่วยเหลือกันนะ แต่ว่าผลเสียทีนี้ ผลเสียก็ตามมา ก็การนิสิตนักศึกษาเรานั่นแหละ ก็สามารถออกมาพักตามชุมชนเราได้ ก็แถวนี้อย่างนี้แหละหอพักเต็มไปหมด ก็เป็นของเอกชน ทีนี้พอมารวมตัวกันแล้ว บางทีก็ ต่างคนต่างมา
<laughs> มีคนจากนอกก็
เอ อบางคนยังมาไม่รู้ว่านิสัยใจคอเป็นยังไงมันจะอยู่ติดกัน
ครับ
ระหว่างบ้านระหว่างหอพักมันจะอยู่ติดกันเลยเพราะฉะนั้นส่งเสียงดังปุ๊บเขาจะนอนไม่ได้เลยข้าง บางทีเขาก็ไปทำงานมาเหนื่อยๆอย่างนี้
ครับ
บางทีก็เกินเวลาแล้วก็ต้องไป ก็โดนร้องมา
ครับ
ลองมาหาผู้ใหญ่ว่า ช่วยบอกให้หน่อยเสียงดังมากเลยตีหนึ่งตีสองก็ไปนอนบางทีสว่างเลยอย่างเงี้ย
ครับ
พอไปดูแล้วก็เป็นลูกๆนักศึกษาเรา ให้ทำใหม่ ให้ทำ
เปลี่ยนพฤติกรรม
แนะนำใหม่ วิธีการในชุมชนเราอยู่แบบไหน หรือว่าเราจะ สนุกได้ถึงจังหวะไหน แล้วก็ต้องหยุดจังหวะไหน คืออยู่ด้วยกันต้องเห็นใจกัน
ก็คือถ้าเขามาอยู่ในพื้นที่ชุมชนนี่ถือว่าเขาเป็น
ครับ อืม ก็ต้อง
คนหนึ่งในชุมชนแล้วก็ต้องใช้กฎระเบียบร่วมกันกับคนในชุมชน
ใช่แล้ว ใช่ก็ต้องระเบียบร่วมกันก็เหมือนเราเข้าไปในมอนี่แหละ
ครับ
เราอยู่นี่เราก็ต้องไปเอาระเบียบเลย ถ้าเขาบอกว่าใส่หมวกกันน็อกเราต้องใส่ ถ้าไม่ใส่เขาก็จับ ไม่งั้นก็อย่าเข้าไปเลย หลีกเลี่ยงไปทางอื่นนะ
ครับ
ในชุมชนเราก็เหมือนกัน นิสิตนักศึกษาเราไม่รู้ว่ามาจากไหนก็ช่างแล้วก็ถือว่าเป็นเด็ก แต่ก็ไม่ใช่ว่ายุวชนเป็นเยาวชน โตแล้ว พอรู้เรื่องแล้วใช่ไหมก็พอคุยกันได้ก็ตักเตือนกัน
ย้อนถามไปถึงวิถีชีวิตการประกอบอาชีพตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย
ก็โดน สมัยก่อนเรา
เป็น ทำมา
อาชีพหลักเราคือทำนา
ทำนาทำสวนเลยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นป่าส่วนมากใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ทำสวนแล้วก็มีทำไร่มั่ง ก็เกษตรกรน่ะทำทุกอย่างเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรกันไปทำมาหากินกันแบบชาวบ้านชาวบ้านสมัยก่อนนะ
ครับผม
แทบจะไม่ได้ทำนาแล้วเหลือน้อย แล้วทีนี้ที่มันก็แคบเข้า เคยมี10 ไร่ก็ พอตกลูกตกเต้ามันก็แบ่งกันไปเรื่อยไง
ครับ
แบ่งกันก็น้อยลงน้อยลง พอน้อยลงน้อยลงทีนี้ก็บางคนก็ไปสร้างบ้านซะ บางคนก็ไปขายให้นายทุนเขาก็มาถม ทำเป็นหมู่บ้านซะอย่างนี้นะ
ครับ
คนละอย่างเลยเดี๋ยวนี้ต้องใช้เงิน
ใช้เงิน
ตื่นขึ้นมาต้องใช้เงินเลย แต่ก่อนนะมันดี แต่ความสะดวกมันก็ไม่เยอะนะ
คุณความสะดวก
อาทิตย์หนึ่งบางทีไม่ได้เคยไปตลาดเลย <laughs> รถก็ไม่มี พ่อมาอยู่บ้านเนี่ยนะไปอยู่บ้านเกิดขึ้นมาเนี่ยตัวเล็กในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนะ มีรถอยู่2 คันนะ คิดดูสมัยก่อนนะ จักรยานจะขี่ยังไม่มีเลยแต่ก่อน
เดินใช้เดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียว ขี่เกวียนนี่ก็สบายแล้ว เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแหละ บ้านหนึ่ง4 คัน5 คันเลือกใช้เลย เดี๋ยวนี้ แต่ก็ต้องหาเงินเก่งด้วย เพราะฉะนั้นอยู่กับเขาไม่ได้ ต้องขยับออกไป เดี๋ยวนี้ออกไปทุ่งนาหาปลาไม่ได้ หากบหาเขียดไม่ได้ แต่ที่ตลาดมันมีอื้อเลย
ตลาดมันมาขาย
นิสิตนักศึกษาที่มาพักภายในชุมชนเนี่ย ส่วนมากเขาจะไม่ ยึดติดกับกฎระเบียบ นักศึกษานอนกลางวัน กลางคืนเที่ยว แต่ว่าพวกชุมชนเนี่ยเขาจะทำงานกลางวันกลางคืนเขานอนใช่ไหมเนี่ยมันก็เลยกลับตาลปัตรกันอย่างเงี้ยมันทำให้ ชุมชนมันเกิดปัญหาเรื่องนี้
บางทีเขาก็ไปทำงานมาเหนื่อยๆบางทีก็เกินเวลาแล้วก็ต้องไป ก็โดนร้องมา
ครับ
ลองมาหาผู้ใหญ่ว่า ช่วยบอกให้หน่อยเสียงดังมากเลยตี 1ตี 2ก็ไปนอนบางทีสว่างเลยอย่างเงี้ย
ครับ
พอไปดูแล้วก็เป็นลูกๆนักศึกษาเรา ให้ทำใหม่ ให้ทำ แนะนำใหม่ วิธีการในชุมชนเราอยู่แบบไหน หรือว่าเราจะ สนุกได้ถึงจังหวะไหน แล้วก็ต้องหยุดจังหวะไหน คืออยู่ด้วยกันต้องเห็นใจกัน
ฉันต่อเรือด้วยหัวใจ เตรียมพร้อมเดินทางไป ท่องทะเลดูสักที คลื่นลมนั้น นแรงรู้ดี แต่เสียงหัวใจที่มี บอกฉันให้ลองออกไปเผชิญกับมัน หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที